โจทย์ที่ว่า IHP เท่ากับ 80 แรงม้า คูณกับ 632.32 กิโลแคลต่อชั่วโมงหารกับ 1 HP เพราะว่า 1 HP เท่ากับ 632 ใช่ไหมครับ แทนค่าไปอาจารย์จะใช้วิธีในการตัดส่วน ตัดเศษตัดส่วนนะครับ โดยหน่วย HP มันก็จะตัดทอนกันไปนะครับ หน่วยที่เหลือก็จะเหลือเป็นหน่วยกิโลแคลต่อชั่วโมง เมื่อเรานำ 80 มาคูณกับ 632.32 ก็จะได้หน่วยที่เป็นค่า IHP ที่เป็นหน่วยของความร้อนออกมาเท่ากับ 50,585.6 กิโลแคลต่อชั่วโมง นะครับ ทีนี้ถัดมาในวงเล็บที่ 2 เมื่ออาจารย์แปลงหน่วยแรงม้าให้ไปอยู่ในหน่วยความร้อนเรียบร้อยแล้ว ในวงเล็บที่ 2 อาจารย์ก็จะหาความร้อนนะครับ ความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ ความร้อนของเครื่องยนต์ที่ต้องใช้ต่อชั่วโมง นะครับ ก็คือจากสมการที่ 2.6 นั่นเอง สมการที่ 2.6 บอกว่าความร้อนที่ใช้ต่อชั่วโมง เท่ากับ WF คูณกับ CV นะครับ WF ก็คือน้ำหนักของเชื้อเพลิงที่เครื่องยนต์นั้นต้องใช้ นะครับต่อชั่วโมง CV ก็คือค่าความจุความร้อนจำเพาะของเชื้อเพลิงนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันไป จากโจทย์นะครับ โจทย์ได้ให้ค่า WF มาเท่ากับ 13 กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับอาจารย์ก็แทนค่าไปโดยใส่หน่วยไปด้วย คูณกับค่า CV ค่า CV คือโจทย์ให้มา 10,000 นะครับที่เราวิเคราะห์โจทย์กันให้มา 10,000 กิโลแคลต่อกิโลกรัม เมื่ออาจารย์แทนค่าไปหน่วยกิโลกรัมก็ตัดกันไปนะครับ หน่วยที่เหลือก็จะเหลือเป็นหน่วยกิโลแคลต่อชั่วโมง นะครับทีนี้ในการแทนค่านะครับลงไปในสมการในวิชาคำนวณเนาะเราควรจะแทนค่าหน่วยลงไปด้วย เราจะได้รู้ว่าหน่วยมันตัดตัวไหนมันตัดกันได้นะแล้วก็หน่วยที่เหลือมันจะเหลือหน่วยอะไรบ้าง ถ้าเราไม่แทนค่าลงไปนะครับ จะทำให้นะครับเวลาขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะสรุปหน่วยผิด นะครับซึ่งจะทำให้ความหมายนั้นผิดเพี้ยนไปเนาะในการคำนวณเราควรจะใส่หน่วยของ มิติสัญลักษณ์ตัวนั้นๆ ลงไปด้วยนะครับนะถัดไปเมื่อคำนวณความร้อนที่เครื่องยนต์ใช้ต่อชั่วโมงแล้วนะครับ ได้มาแล้ว 130,000 กิโลแคลต่อชั่วโมง วงเล็บที่ 3 ตัวสุดท้ายอาจารย์ก็จะหา นะครับประสิทธิภาพความร้อนจากเครื่องยนต์ทั้งหมดก่อน จากแรงม้าทั้งหมดก่อน นะครับ ก็คือโดยการ นะคำนวณนะครับค่า IHP นะครับ ทีนี้ค่า IHP ที่โจทย์ให้มานะครับ ค่า IHP ที่โจทย์ให้มาทั้งหมด80 แรงม้า เมื่อเราไปแปลงหน่วยความร้อนนะครับ หน่วยที่เป็นหน่วยพลังงานความร้อนเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ได้ออกมาเป็น 50,000 นะครับ 50,000 แล้วก็นำ 50,585.6 กิโลแคลต่อชั่วโมงมาแทนค่า IHP ลงไปในสมการที่ 2.4 นะครับ เมื่อเราแทนค่าลงไปแล้วนะครับ ความร้อนที่ใช้ต่อชั่วโมง ก็คือที่เราเพิ่งคำนวณมาได้นั่นเองก็คือ 130,000 กิโลแคลต่อชั่วโมง เราก็แทนค่าลงไปนะครับ ทีนี้หน่วยก็ตัดกันนะครับ เหลือหน่วยเพียงหน่วยเปอร์เซ็นต์หน่วยเดียวเท่านั้นเมื่อเรา นะครับนำ 50,585.6 หารกับ 130,000 แล้วก็ไปคูณกับ100 ก็จะได้ประสิทธิภาพนะครับทางความร้อนของเครื่องยนต์นะครับจากกำลังงานของเครื่องยนต์ออกมาเท่ากับ 38.91% นะครับเป็นคำตอบนะครับของประสิทธิภาพความร้อนจากกำลังงานทั้งหมดของเครื่องยนต์ออกมานะครับถัดไปนะครับในคำถามที่ 2 ที่โจทย์ต้องการหาก็คือหาประสิทธิภาพนะครับทางความร้อนนะครับจากแรงม้าเบรกหรือจากกำลังงานที่นำไปใช้ นะครับอันดับแรกนะครับอันดับแรก โจทย์ไม่ได้ให้ BHP มาแต่เราต้องคำนวณหา BHP นะครับทีนี้เราจะคำนวณหา BHP นะครับหาอย่างไรนะครับอาจารย์จะหาจากสมการที่ 2.3 นะครับก็คือโจทย์ให้ค่าอะไรมาถามว่าทำไมอาจารย์ถึงต้องใช้สมการที่ 2.3 เพราะว่าโจทย์ให้ประสิทธิภาพทางกลมานะย้อนกลับไปดูนะครับย้อนกลับไปดู นะครับย้อนกลับไปดูประสิทธิภาพทางกลนะครับย้อนกลับไปดูในสมการประสิทธิภาพทางกลเขาบอกว่า ประสิทธิภาพทางกลนะครับเท่ากับ BHP หาร IHP นะครับทีนี้สิ่งที่เรารู้นะครับสิ่งที่โจทย์ให้มาเรารู้ประสิทธิภาพทางกลกับค่า IHP สิ่งที่เราต้องการรู้อีกตัวหนึ่งก็คือ BHP นะครับแล้วก็ย้ายข้างหา BHP ได้อาจารย์จึงนำสมการที่ 2.3 มาใช้ นะครับมาใช้ในขั้นตอนนี้เนาะนะครับ เมื่อนำมาใช้แล้วนะครับอาจารย์ก็แทนค่าไปนะครับแทนค่าลงไปในสมการตัวนี้ ทีนี้นะครับอาจารย์อยากจะบอกไว้อย่างหนึ่งคือว่าในการย้ายข้างสมการนะครับใครจะย้ายข้างตัวแปรก่อนแทนค่าก็ได้ นะครับใครจะย้ายข้างตัวแปรก่อนแทนค่าก็ได้หรือจะย้ายแบบที่อาจารย์ทำไว้ในสไลด์ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความถนัดเนาะแต่ว่าเราย้ายข้างย้ายให้มันถูก ทีนี้ในวิธีการย้ายของอาจารย์อาจารย์จะแทนค่าของมันลงไปก่อนและให้เหลือตัวแปรที่เราต้องการหาไว้แล้วไว้ย้ายที่หลังนะครับทีนี้นะครับ eta max นะครับ eta max ก็คือประสิทธิภาพทางกลของเครื่องยนต์ให้มา 80% อาจารย์ก็แทนค่าไปนะครับ BHP เราไม่รู้ค่าเราก็ติดตัวแปรนั้นไว้นะครับหารอยู่กับ IHP อาจารย์จะเอา IHP นะครับหรือแรงม้าที่มีหน่วยเป็นความร้อน นะครับมีหน่วยเป็นความร้อนมาใส่ก็คือ 50,585.6 กิโลแคลต่อชั่วโมงมาใช้ นะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้ นะครับมาใช้ ในกรณีนะครับเดี๋ยวทีนี้อาจารย์ขอแก้ไขนิดนึงนะครับอาจารย์ขอแก้ไขนิดนึง นะครับขอแก้ไขในส่วนนี้นะครับว่า อาจารย์ให้มานะครับตัวล่างอาจารย์เป็นให้เป็นแรงม้าเนาะเดี๋ยวนี้อาจารย์ก็จะแก้เป็นแรงม้าเหมือนกันนะครับขออนุญาตแก้นะครับ เป็น 80 เหมือนกันเนาะอาจารย์ลืมแก้ขอโทษที นะครับ 80 HP นะครับ แทนค่าเป็น 80 HP แล้วเพราะว่าเครื่องยนต์ให้IHP มันทั้งหมด 80 HP เนาะนะครับทีนี้เมื่ออาจารย์ย้ายข้างสมการนะครับ อาจารย์ก็จะย้าย 80 HP นะครับขึ้นไปคูณกับ 80% นะครับแล้วก็ 100% มันคูณอยู่ก็ย้ายลงมาหารนะครับหน่วยที่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ตัดออกไปก็จะเหลือหน่วยที่เป็นหน่วย HP เท่านั้น ทีนี้ในการคำนวณเราก็ได้ค่า BHP หรือแรงม้าเบรกออกมาเท่ากับ 64 HP ถัดไปนะครับ ถัดไปในหัวข้อที่ 5 วงเล็บ 5 อาจารย์ก็จะแปลงหน่วยแรงม้านะครับ หน่วยแรงม้าของBHP นะครับหน่วยแรงม้าของ BHP นั้น เป็น หน่วยความร้อนนะครับทีนี้ BHP คำนวณออกมาได้เป็น 64 HP นะครับ ในค่าคงที่อาจารย์บอกว่า 1 แรงม้ามีค่าเท่ากับ 632.32 กิโลแคลต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นหน่วยของความร้อนนะครับ เมื่ออาจารย์มาแทนค่าแล้วก็คือเอา 64 HP นั้นไปคูณกับ 632.32 ก็จะมีค่าออกมาเท่ากับ นะครับ BHP ก็จะมีค่าเท่ากับ 40,468.48 กิโลแคลต่อชั่วโมง นะครับ นี้เมื่อเราคำนวณ นะครับ เมื่อเราคำนวณ BHP ได้แล้วนะครับ เราก็นำค่า BHP นะครับ เราก็นำค่า BHP มาแทนค่าในสมการ ในการคำนวณหาประสิทธิภาพทางความร้อนนะครับของเครื่องยนต์นะครับ ในสมการที่ 2.5 นะครับในสมการที่ 2.5 ในการหาประสิทธิภาพความร้อนของเครื่องยนต์ในการนำไปใช้งาน นะครับ ก็คือ eta B เท่ากับ BHP หารความร้อนที่ใช้ต่อชั่วโมง คูณกัน 100% นะครับ ทีนี้ความร้อนที่ใช้ต่อชั่วโมงนะครับ ใช้เป็นค่าเดิมที่เราคำนวณใน ที่เราใช้คำนวณได้ในวงเล็บที่2นะครับ เอามาใช้ก็คือความร้อนที่ใช้ต่อชั่วโมงของเครื่องยนต์ นะครับ เอามาใช้เมื่อนำ 44,668.48 หารกับ 130,000 แล้วก็คูณ 100 นะครับ ก็จะได้ออกมาประสิทธิภาพทางความร้อนของเครื่องยนต์ที่นำไปใช้งานนะครับ ก็คือ 31.13% นั่นเองนะครับ ทีนี้ถัดไปนะครับก็จะมาดูในตัวอย่างที่ 2.5 นะที่ผ่านมาเนาะก็คือเป็นการคำนวณหาประสิทธิภาพทางกล ประสิทธิภาพทางความร้อนในรูปแบบต่างๆมานะครับทีนี้ในตัวอย่างที่ 2.5 นะครับเราก็จะมาคำนวณหาปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ที่เครื่องยนต์ต้องใช้นะครับ ในขนาดต่างๆ ว่าเครื่องยนต์มีขนาดต่างๆ จะใช้ น้ำมันปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงเท่าไหร่ นะครับมันก็จะมีสูตรในการคำนวณนะครับก็สามารถคำนวณหาได้เหมือนกันนะครับทีนี้ ในตัวอย่างที่ 2.5 นะครับเขาบอกว่าจะคำนวณหาปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับที่ใช้ของเครื่องยนต์ที่มีขนาดนะครับ15 bhp นะครับ15 bhp ก็คือเป็นขนาดแรงม้าของเครื่องยนต์ที่นำไปใช้งานนะครับและเครื่องยนต์มีประสิทธิภาพทางความร้อนนะครับจากกำลังงานทั้งหมดนะครับประสิทธิภาพทางความร้อนจากกำลังงานทั้งหมดของเครื่องยนต์ 28% ก็คือค่า eta I นั่นเอง นะครับ และประสิทธิภาพทางกลนะครับหรือ eta max นั่นเอง 75% เขาบอกว่าค่าความจุความร้อนจำเพาะของเชื้อเพลิงที่ใช้นะครับมีค่าเท่ากับ 10,000 กิโลแคลต่อกิโลกรัม นะครับสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับโจทย์กำหนด BHP มาให้ 15 HP นะครับอาจารย์ก็จะแปลงหน่วยนะครับหน่วยที่เป็นแรงม้าให้เป็นหน่วยความร้อนก่อนนะครับโดยการนำ15 ไปคูณกับ 632.32 กิโลแคลต่อชั่วโมงซึ่งเป็นค่าคงที่ นะครับค่าคงที่ในการแปลงหน่วยจากแรงม้าไปเป็นหน่วยความร้อนนะครับก็คือจะได้ออกมาเท่ากับ 9,484.8 กิโลแคลต่อชั่วโมง นะครับถัดไปสิ่งที่โจทย์ให้มาโจทย์ให้ eta I มาซึ่งมีหน่วยเป็น เปอร์เซ็นต์ทีนี้อาจารย์จะตัดหน่วยที่เป็นเปอร์เซ็นต์นั้นทิ้งไปซะนะครับให้มันเป็นหน่วยเป็นค่าตัวเลขเพื่อจะเอามาใช้ในการคำนวณหาค่าต่างๆนะครับหาค่าต่างๆที่ต้องนำมาใช้งานนะครับก็คือ 28% หาร 100นะครับก็คือหน่วยที่เป็นเปอร์เซ็นต์ก็หายไป นะครับก็คือได้ออกมาเป็น 0.28 eta max 75% มาหาร 100 ก็ได้เป็น 0.75 นะครับเพื่อมาใช้ในการคำนวณหา นะครับ eta b นะครับ ถัดไปนะเพื่อจะไปใช้ในการคำนวณหาค่าต่างๆในสมการที่ 2.5 หรือ 2.7 นะครับเอาไปใช้ในการคำนวณเนาะส่วนค่า CV ซึ่งเป็นค่าคงที่ของค่าความจุความร้อนของเชื้อเพลิงนะครับโจทย์กำหนดให้มา 10,000 กิโลแคลต่อกิโลกรัม นะครับทีนี้ในวงเล็บที่1นะครับอาจารย์จะหาค่า eta b ก่อนนะครับจากสมการที่ 2.7 ที่อาจารย์ให้ไปย้อนขึ้นไปดูในสมการที่ 2.7 อาจารย์บอกว่า นะครับอาจารย์บอกว่า